สนับสนุนโดยทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม Siam 2GO ลิมูซีนเซอร์วิส
ผู้โดยสารเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกรุงเทพไปยังท่าอากาศยานเตินเซินเจิ้นโฮจิมินห์ประเทศ Vietnam ค่ะ โดยเราจะใช้เวลาโดยประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาทีค่ะ 1 ชั่วโมง 20 นาทีค่ะ
วันนี้ GOPA พาตะลุย Vietnam ค่ะ Vietnam เป็นประเทศที่มีครบทุกอย่างนะคะ ทั้งความหลากหลายของธรรมชาติที่น่าทึ่ง เมืองหลวงที่ลงตัว และผู้คนที่อารมณ์ดีดีค่ะ ใครที่มาเที่ยวที่นี่แนะนำเลยนะคะว่าควรเที่ยวให้ทั่ว ทั้งตอนเหนือกลางและก็ใต้นะคะ เพื่อจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่แตกต่าง ความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ของประเทศ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมทิวทัศน์ล้ำค่า ที่สวยงามจนแทบลืมหายใจกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไต่ชั้นทุ่งข้าวเขียวขจีในซาปา หรือว่าจะปีนเนินทะเลทรายในมุยเน่ หรือพายเรือคายักท่ามกลางภูเขาหินปูนในอ่าวฮาลอง นอกจากนี้นะคะ ภูมิประเทศรูปตัว S ยังทำให้ Vietnam มีแนวชายฝั่งทะเลยาวกว่า 2,000 กิโลเมตรทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังมีภูเขาที่สูงที่สุดในภูมิภาค และถ้ำที่ใหญ่ที่สุดของโลกอีกด้วยค่ะ เที่ยว Vietnam คราวนี้ได้มีโอกาสไปสำรวจอุโมงค์กู๋จีค่ะ อุโมงค์เครือข่ายใต้ดินของ Vietnam ที่มีความซับซ้อนระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ อุโมงค์แห่งนี้นะคะมีความลึกถึง 3 ระดับด้วยกัน แต่ที่ให้นักท่องเที่ยวเข้าชมก็คือระดับตื้นที่สุดค่ะ ก็คือ 3 เมตรจากผิวดิน อุโมงค์ทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะมีความยาวรวมกว่า 200 กิโลเมตร แต่เปิดให้ชมเพียง 120 เมตรเท่านั้น พร้อมทางออกทุกๆ 20 เมตรค่ะ ที่นี่นะคะเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความซับซ้อน และก็แนวความคิดที่สร้างสรรค์ แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะมีคนที่อาศัยอยู่ใต้อุโมงค์แห่งนี้ เขาสามารถจัดการกับดินที่ขุดออกมาจากอุโมงค์ หรือว่าวิธีการระบายอากาศ กับดักศัตรู ทางเข้าลับ วิธีสร้างอาวุธ และก็อีกหลายต่อหลายอย่างค่ะ สิ่งที่นำมาโชว์ให้ดูกันเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งของเก่าดั้งเดิมบ้าง มาสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่บ้าง จะว่าไปนะคะ มันก็จะเหมือนกับพิพิธภัณฑ์นอกอาคารที่เปิดให้ชมบนพื้นที่เกิดเหตุจริงๆค่ะ ที่ Vietnam เนี่ยนะคะ เขาจะขับรถสลับด้านกับบ้านเราค่ะ สำหรับรถช้าที่นี่ต้องชิดขวา โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะคะ และเขาก็ยังมีกฎหมายจราจรสำหรับมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นพลเมืองส่วนใหญ่ของที่นี่ด้วยค่ะ ไปรษณีย์กลางไส้ง่อนอยู่ที่ถนนกงสาปารีสค่ะ ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงที่สุดของโฮจิมินห์ เป็นไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดของ Vietnam นะคะ ซึ่งมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามแบบสไตล์ยุโรปกลิ่นอายตะวันตกค่ะ เริ่มแรกเนี่ยนะคะ ที่นี่ออกแบบโดยกุสตาฟไอเฟล สถาปนิกชาวฝรั่งเศสค่ะ เขายังเป็นปรมาจารย์ในด้านการก่อสร้างด้วยเหล็ก เป็นผู้ที่ออกแบบหอไอเฟล และก็อนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพนั่นเองค่ะ ไปรษณีย์กลางไส้ง่อนแห่งนี้นะคะ ก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 1891 แต่หลังจากนั้น 23 ปี ก็มีการออกแบบแล้วก็ก่อสร้างขึ้นใหม่ โดยสถาปนิกชื่อวิลดิเออร์ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในแบบอย่างสถาปัตยกรรมยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาที่งดงามที่สุดใน Vietnam เลยล่ะค่ะ ปัจจุบันเนี่ยนะคะ ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่น่าสนใจของนครโฮจิมินห์ค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะคะ ก็คือโบสถ์นอตเทอร์ดามค่ะ อันนี้สวยมาก นับเป็นโบสถ์คริสต์ที่ได้รับการยกย่องว่ามีความงดงามที่สุดแห่งหนึ่งใน Vietnam ค่ะ ก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2420 ใช้ระยะเวลาการสร้าง 6 ปีทีเดียวนะคะ จุดเด่นของโบสถ์ก็คือหอคอยคู่สี่เหลี่ยมอยู่ด้านหน้าสูง 40 เมตร เป็นเอกลักษณ์ที่สง่างามของโบสถ์แห่งนี้ค่ะ ด้านหน้านั้นก็จะมีสวนสาธารณะเล็กนะคะ ที่เป็นจุดที่ดีที่สุดในการถ่ายรูปโบสถ์แห่งนี้ และภายในสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ มีรูปปั้นพระนางมารีพรหมจารีในอิริยาบถกำลังสวดมนต์ค่ะ อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ รูปปั้นนี้เคลื่อนย้ายจากกรุงโรมมายังไซ่ง่อนในปี 1959 ค่ะ หมู่บ้านกัมทาน เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการล่องเรือตะกร้านะคะ เรือที่นี่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครค่ะ คือเรือตะกร้าที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ เริ่มมาจากสมัยที่ชาวฝรั่งเศสได้เข้ามาปกครองประเทศ Vietnam โดยในสมัยนั้นเนี่ยนะคะ ฝรั่งเศสก็จะมีการเรียกเก็บภาษีแทบทุกอย่างจากชาว Vietnam เลยค่ะ รวมทั้งภาษีเรือด้วยทีนี้ Vietnam เขาก็มีไหวพริบ ก็จึงมีผู้คิดค้นโดยการเอาไม้ไผ่มาสานนะคะ ทำเป็นลักษณะกลมๆมนๆคล้ายตะกร้านี่แหละค่ะ แล้วก็ทาทับด้วยน้ำมันสนเพื่อกันน้ำ โดยชาว Vietnam ได้บอกกับฝรั่งเศสว่าสิ่งประดิษฐ์นี้คือตะกร้ายักษ์ไม่ใช่เรือนะคะ ดังนั้นจึงไม่ต้องจ่ายภาษี แหมไอเดียดีนะคะ ซึ่งต่อมาได้นิยมใช้อย่างแพร่หลายทั่วประเทศจนกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของประเทศ Vietnam ในที่สุดนั่นเองค่ะ ปัจจุบันชาว Vietnam ยังนิยมใช้เรือตะกร้าในการสัญจรต่างๆ หรือแม้กระทั่งใช้ในการประมงนะคะ ไม่ใช่แค่ที่หมู่บ้านกำทานเท่านั้น แต่บริเวณชายฝั่งทั้งหมดก็จะเห็นเรือตะกร้าบริเวณหน้าหาดอย่างมากมายเลยทีเดียวล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ GOPA เราพามาเยือนประเทศ Vietnam ค่ะ และจุดที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเมืองมรดกโลกค่ะ เขาเรียกว่าฮอยอันนะคะ ถ้าจะเห็นได้ด้านหลังนี้จะมีความพลุกพล่านของประชาชนพลเมืองทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่นี่ด้วย และส่วนใหญ่เขาจะใช้พาหนะก็คือมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ฮอยอันที่นี่ไม่มีสนามบินนะคะ การเดินทางต้องขึ้นเครื่องบินมาลงที่ดานังค่ะ ฮอยอันนั้นมีอีกสมญานามหนึ่งว่าเมืองสีเหลืองหรือว่า Yellow City นั่นเองค่ะ ซึ่งที่มาก็คืออาคารตลอดบริเวณเมืองเก่าจะทาด้วยสีเหลืองพาสเทล ก็เพราะว่าสีเหลืองนั้นนะคะเป็นสีมงคลของชาว Vietnam เป็นสีของราชวงศ์ของกษัตริย์ Vietnam สมัยที่ยังมีกษัตริย์ปกครองค่ะและนอกจากนี้สีเหลืองซึ่งเป็นสีสว่างทำให้ไม่ค่อยดูดซับความร้อนจากดวงอาทิตย์ เมืองเก่าฮอยอันนั้นได้ถูกประกาศให้เป็นหนึ่งในมรดกโลกจากยูเนสโกเมื่อปี 1999 ค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองที่มีสีสันทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ กลางวันจะเดินเล่นหรือนั่งสำล้อก็ได้ จุดเช็คอินที่พลาดไม่ได้ก็คือสะพานญี่ปุ่นนะคะ สะพานญี่ปุ่นฮอยอันนั้นเป็นสถานที่บอกเล่าการผสมผสานทางวัฒนธรรม Vietnam กับญี่ปุ่น สะพานแห่งนี้มีความเก่าแก่ถึง 400 กว่าปีทีเดียวนะคะคุณผู้ชม โดยชุมชนชาวญี่ปุ่นสร้างไว้ตั้งแต่ปีคศ 1593 เป็นสะพานเล็กๆที่มีรายละเอียดงดงามทั้งสะพานโค้ง หลังคากระเบื้อง ลวดลายที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ใช้ข้ามผ่านแม่น้ำที่เหมือนข้ามผ่านจาก Vietnam สู่ญี่ปุ่น ซึ่งเราจะเห็นความเป็นเมืองเล็กๆ สไตล์ญี่ปุ่นซ่อนตัวอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำค่ะ สิ่งที่เราเห็นทั่วไปตามท้องถนนก็คือโคมไฟนะคะ ที่นี่เขามีเทศกาลโคมไฟจัดทุกวันขึ้น 15 ค่ำค่ะ เนื่องจากเป็นคืนวันพระจันทร์เต็มดวง คนที่นี่นะคะ เขาจะพร้อมใจกันปิดไฟฟ้าแล้วก็ใช้โคมไฟในการให้แสงสว่างแทน โอ้โห ดูแล้วโรแมนติกมากๆเลยนะคะ หากใครมาเที่ยวในวันพระจันทร์เต็มดวงพอดี ก็จะเห็นโคมไฟหลากสี ส่องแสงสวยงามใต้แสงจันทร์ และก็บริเวณแม่น้ำทูโบน ก็จะมีการลอยกระทงกระดาษด้วยค่ะ เป็นค่ำคืนที่สวยงามแล้วก็แสนโรแมนติกมากเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมคะ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ในช่วงที่เราเดินทางไปต่างประเทศก็เช่นกันค่ะ ประกันเดินทางจะดูแลชีวิตและทรัพย์สินของเราตลอดการเดินทาง ทั้งการเจ็บป่วยฉุกเฉินต่างๆ ที่ต้องเข้ารับการรักษาในต่างประเทศ รวมถึงกระเป๋าเดินทางสูญหายหรือเสียหายด้วยนะคะ การชดเชยกรณี Flight Delay เมื่อสภาพอากาศไม่ดีทำให้เที่ยวบินล่าช้ากลับประเทศเพื่อทำการต่างๆในไทยไม่ได้ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ แล้วควรเลือกซื้อประกันการเดินทางที่ไหนดี แนะนำเลยค่ะ ให้เลือกซื้อประกันกับบริษัทประกันภัยที่น่าเชื่อถือ เพราะเวลาคุณจะเคลมเนี่ยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาภายหลังค่ะ อย่างประกันเดินทางออนไลน์ทิปอินชัวร์โดยทิพยประกันภัยเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชม มีแผนความคุ้มครองที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ต่างๆของนักเดินทาง และที่สำคัญราคาคุ้มค่าค่ะ ถ้าหากว่าสนใจสอบถามได้ที่ 1736 นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะฮอยอันเมืองแห่งมรดกโลกนะคะ มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลย แล้วก็แถมยังมีของที่ระลึกให้เราช็อปกลับบ้านได้ด้วย ใครที่สนใจนะคะ ก็มาเที่ยวกันได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ Vietnam เขาเปิดประเทศอยู่นะคะคอยติดตาม EP หน้าว่าเราจะไปไหนไปแล้วค่ะ